เห็ดค่ะพี่น้องเห็ด เบิ่งเห็ด เก็บบัดนี่ จะว่าข่อยสิเก็บ เห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนค่ะ แม่นไปเบิดเลยพี่น้องเบิ่งอ้อมต้นไม้ต้น ตอนนี้ก็เก็บอยู่นะคะ อ้าวมาแม่ มาพี่ มาเก็บเห็ด มาเด้อมาเด้อ เก็บทานี่มามา ไหลหรือได้พี่น้องเอ้ย หัวมาหัวมา แม่ง ยุ่งย่องข่อยเรานี่แล้วเร็ว ย่านแน่ ย่านแน่ย่านแน่มานี่พี่น้อยซื้อตรงมาเลย ใกล้แล้ว โอ้ยหัวตะนัง โย มาเอาพี่ก่อน มาเอาพี่ก่อนก็ยังวะ อันก็ละเทิงถ่ายคลิปนะก็เลยเก็บเร็วบ่ได้ ผมมาผมมามาเก็บ
ยังนี่
เออมาเอาน้ำกัน
ยังนี่
มานั่งไปเทละโม
อุ้ยเต็มตาล่ะ อุ๊ยให้ยืนสักคนนี้เด้อ
เออ เก็บเก็บ
เอาจัดระเบียบมันดีๆก่อน ไม่ต้องเฝ้า
แมน เพราะว่าเขาไปเฮ็ดมันสิบ่ได้เฮ็ดยากค่ะเขาฝ่าดอกมันขาด
โว้ยทั้งปีแห้งคัก <laughs> บอกมันไป
เก็บเห็ดด้วยพี่น้อง เขาทายพี่น้อยเก็บ
เฮ็ดตะปูบ้านเฮา
เป็นราคาได้หน่อยพี่น้อย
แมน
เห็ดอันนี้เป็นราคาด้วยพี่น้อง บ้านเฮาบ่เป็นอันเนี้ย แต่อยู่นี่เป็น แต่ว่ามันแปลกหม่องหนึงคือว่าอยู่นี่เวลาเอาไปเฮ็ดแนวกินมันมันกินมัน
ฝรั่ง
มันหอมนะพี่น้องเฮ็ดอาหารฝรั่งแต่ว่า บ้านเฮาผันบ่มัก เคยเอาเมื่อบ้านให้ยายเฒ่าอยู่บ้านเฮ็ดกิน แล้วเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยอย่าเอามาจากเทียเด้อเพิ่นว่า มันบ่แซ่บว่าซ่าน เพิ่นก็กินตั้งแต่เฮ็ดไอ เฮ็ดเพิง
โอ้ยยุ่งก็ได้ หลายอีหลีก็คือยุ่งอยู่เลยจ้ะ โอ้ย พี่น้อยมันสิหาเนี่ย
เอาพี่น้องเก็บเก็บ
โอ้ย โอ้ย my god
เก็บเก็บค่ะเบิ่งตัวอันนี้มันกินพี่น้องแล้วนอนจุงงงอยู่
ตัวปีงมันกิน
อย่าว่าปิงเขาก็ตื่น อย่าว่าปิงนะคะมันตื่นค่ะ เกือบมันเท่าบ่มากเนาะพี่น้อยมันนี่เนาะ
แม่ แต่ว่ามานี่เสียใจเฮ็ดกระเน่าถิ่ม คิดได้ยังไงคะป่าหมู
เบิ่งไม่หน่อยเก็บด้วยพี่น้อง
คิดได้ยังไงคะป่าหมู
คิดว่าป่าหมูป่านี่แหละพี่น้อง เพิ่นมาล่าสัตว์เพิ่นมายิงหมูด้วยพี่น้องเด้อ บ้านนี้เพิ่นกะ
มีปอบมาจากเมืองไทยเลยค่ะกินตับหมู
อัน ฝรั่งเพิ่นสิเอาใส่เอาพุ่งออกเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเอาใส่เอาพุ่งมันก็สิกองไว้ในป่า พอดีมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยมาโผก ใส่กองอยู่ ก็พี่ เขามีดปาดเห็ดนี่แหละพี่น้องให้พี่น้อยปาด ปาดใส่ข่อยบ่ได้ทายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยคือสิ
โอ้ยมองเลยอยากอายคน
ปาดใส่หมูพี่น้อง หาเก็บไปเจ้า ข่อยหัวตะยางลงมาข่อยกับพ่อเลยเด้อพี่น้องแต่เอ พี่น้อยหายางหาเบิ่งได้เด้อ โอ้โห แบบว่า โอ้ทั้งหลังข่อยก็บ่ได้ไปแม่พี่น้อยนี่หมองเนื้อหมูนึง แต่ว่าหมูบ่ใหญ่ ดอกน้อยหลายแห้ง เราก็เก็บไปนะคะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้บ่ขานก็ได้กิน
ค่อยแก่ค่อยไงมันสิได้ตอนค่ำ
เป็นคนที่ย่าน โตนั่นอยู่ได้พี่น้องมาเข้าป่าเก็บเห็ด บางเทียกะจับไปถือกันแล้วแหละ ห้องกาก ย่างไปโหลดได้พี่หน่อย พี่วาดเพิ่นคือสิเก็บอยู่ผู้เดียวแล้ว ฮะ อย่าฝ้าวเด้อเก็บคอยเก็บเอาเด้อ เห็ดมันสีมุนเด้ ซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะเด้อไปก่อนละค่ะ มื้อนี้ได้ แล้วก็สิให้เบิ้งไม้เด้อจ้ะเด้อไปละค่ะนี่ละป้าเห็ดนะ นี่ละป้าเห็ดค่ะ ย่างบ่เบิ้งนี่เหยียบกะสิมื่นลมพวก บ่แม่นแนวพี่น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ